ถ้าได้ผมgaz0k นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดต 2 ของเกม Anime Spirit Journey กันนะครับผมทั้งระบบการ์ดระบบดันการ์ดนะครับผมแล้วก็อื่นๆที่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องgaz0k และเราไปดูกันเลยนะครับหยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีก 1 เครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น MVIP นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสัก 1 เท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึง 3 เท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม ก่อนเริ่มคลิปอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบนี้หรือแบบอื่นๆนะครับผมยกอย่างเช่น AA นะครับผมหรือว่า AV นะครับก็สามารถทักเพจชานมหวานเย็นเลยนะครับผมมีทั้งบริการกด game pass แล้วก็รับฟาร์มด้วยนะครับมีรับฟาร์มเพชรฟาร์มกล่องฟาร์ม dungeon ต่างๆนะครับผมทั้งเกม Anime Vanguard แล้วก็ Anime Adventure และอื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับโอเคนะครับผมเราพูดถึงอัปเดต2ของเกม Anime Spirit กันดีกว่านะครับซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมแต่ก็มันก็มีแบบว่ามีหลายอย่างให้พูดอยู่นะครับเรื่องแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือเมืองใหม่หรือว่า map ใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของดันดาดันนะครับผมเราต้องปลดลำดับมาก่อนเรื่อยๆนะครับผมก็คือปลด วันพีซปลดดราก้อนบอลแล้วก็ปลดโซโล่แล้วก็จะเป็นดันดาดันเป็นอันสุดท้ายในตอนนี้ในอัปเดต2นะครับซึ่งพอปลดมาแล้วนะครับผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมนอกจากให้เราเนี่ยฟาร์มเงินจากมอนพวกนี้นะครับผมเพราะมันจะได้เงินเยอะขึ้นจากปกตินะครับแล้วก็หลักๆเลยก็คือเราก็แค่มาเปิดตู้ใหม่นะครับผมเพื่อหาตัวละครที่มัน stat ดีกว่าเดิมแค่นั้นเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้า dev หรือว่าทีมงานได้เพิ่มระบบแบบว่า quest เอาสัตว์เลี้ยงเอาสัตว์ขี่อะไรเงี้ยมาเข้ามาหน่อยเนี่ยมันทำให้แบบว่าไอ้ map ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมีบทบาทแล้วก็มี content ให้ทำพอสมควรนะครับผมอันนี้คือแบบว่าเพิ่ม map เข้ามาเพื่อแบบว่าให้เอามาเพิ่มเวลตัวละครแล้วก็มาหาตัวใหม่แค่นั้นมันก็รู้สึกว่ามันจะโล่งๆไปหน่อยนะครับผมอันตรงนี้ก็พูดกันตามตรงนะครับ อ่ะเรื่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตู้ใหม่เข้ามานะครับก็จะมีตัวละครจากดันดาดันนะครับผมเป็น จากเรื่องเลยนะครับผมก็ ถ้า mythic ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นคุณยายเทอร์โบนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้เพราะมันเพิ่งอัปเดตนะครับยังไม่ได้เปิดเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวลับถ้าให้เดาเนี่ยก็น่าจะเป็นโอคารุนที่มันเป็นแบบว่าร่างแบบแปลงร่างแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ว่า index มันขึ้นหรือเปล่านะเดี๋ยวลองกดดูนะครับ อ่ะก็น่าจะใช่นะครับผมแบบหัวยุ่งๆอะไรอย่างงี้นะมีแบบว่า ตรงแบบคอมีปกเสื้อขึ้นมาน่าจะใช่อันนี้ก็เดาเล่นๆก็น่าจะใช่เป็นโอคารุนร่างที่แปลงร่างแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่อง map ใหม่มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับต่อมานะครับผมนั่นก็คือเรื่อง achievement ใหม่นะครับ achievement ใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเช่นกันนะครับผมก็จะมีเรื่องของ Avatar Collection เข้ามานะครับผมก็คือได้เพชรหรือว่าได้ฉากสำหรับการแลก game pass นะครับผมแค่เราเนี่ยไปหมุนอวตารเรื่อยๆนะครับซึ่งหมุนอวตารเนี่ยก็ตรงล็อบบี้เลยนะครับผมเป็น เหมือนกับตู้ให้เราเนี่ยเปิดตัวละครนะครับเอามาผิดที่ ตรงนี้นะครับผมล็อบบี้ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับอวตารซึ่งมันก็จะเป็นแบบว่าตู้ให้เราหมุนตัวละครนะครับอย่างที่พูดไปก็คือจะมีตอนนี้ก็คือจะมีประมาณ2ตู้นะครับผมเป็นตู้ซากาโมโตะแล้วก็ตู้ทรงนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับผมพอถึง จำนวนที่มันกำหนดเนี่ยก็ได้เพชรแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์เยนเพิ่มเข้ามานะครับในเรื่องของAchievement ใหม่นะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ไอ้เรื่องการ์ด system เนี่ยเรามาพูดกันหลังจากนี้นะรวมถึง card mode ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับนั่นก็คือโค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดให้ทุกคนนะครับผมตรงหน้าจอตอนนี้เลยนะครับสามารถนำไปใส่กันได้เลยนะครับซึ่งมันจะมีโค้ดหนึ่งนะครับที่ได้ shard ค่อนข้างเยอะก็คือ250เลยนะครับผมก็ได้เกือบ1 game pass นะเพราะงั้นเนี่ยก็ไล่ใส่โค้ดให้ครบก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Quality of Life ต่างๆนะครับผมก็คือเช่นการแบบว่า rework damage เขานะครับผมหรือว่า rework animation การ drop coin อันนี้ก็เป็นทั่วไปมันก็ไม่ค่อยจำเป็นอะไรมากนะมันก็เป็นแค่แบบว่าเพิ่มคุณภาพของเกมเฉยๆนะครับแล้วก็จะมี setting ใหม่นะครับผมก็คือ hide พวกแบบว่า tutorial key ด้านขวาอะไรเงี้ยก็ปิดไปนะครับผมแล้วก็ปิดปุ่ม mobile แล้วก็ปิด boost อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแค่แบบว่าเป็นเสริมเติมแต่งกันมาเฉยๆนะครับแต่หลักๆก็เรื่องของ level ที่มัน cap ที่40นะครับผมคือจากปกติเนี่ยจะที่30นะครับผมตอนนี้ก็ level cap หรือว่า level ตันของอัปเดต2นะก็จะเป็น40แล้วแค่นั้นเลยนะครับผมสำหรับเรื่องอัปเดตคร่าวๆนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการ์ดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเรามาพูดกันเลยดีกว่านะครับการ์ดนะครับผมวิธีการเข้าคือเราต้อง teleport มาตรงล็อบบี้ก่อนนะครับผมก็จะอยู่ตรง Join Card Hub ตรงนี้เลยนะครับพอเราเข้าไปนะครับผมเราสามารถเปิดได้ทันทีนะครับผมโดยใช้ card key นั่นเองนะครับซึ่ง card key หายังไงนะครับผม card key ก็หาจาก merchant นะครับผมซึ่ง merchant เนี่ยก็จะมาขาย card key นะครับ ตรงนี้เลยนะครับซึ่ง card key เนี่ยสามารถซื้อได้3ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่า merchant เนี่ยจะ restock ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับผมบางครั้งเนี่ยก็สามารถมาแลก card key ได้นั่นเองนะครับซึ่ง1 card key สามารถเปิดดันได้1รอบนะครับผมเพราะงั้นนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะเปิดดันการ์ดได้เรื่อยๆจนกว่า key เราจะหมดเลยนะครับแล้วดันการ์ดเนี่ยเข้าไปนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมขึ้น footage ให้นะครับพอเราเข้าไปแล้วนะครับผมมันก็จะมีเวลากำหนดให้นะครับผมมันอยู่ที่ว่าตัวละครเราเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปได้มากแค่ไหนนะครับยิ่งผ่านได้เยอะนะครับผมเราจะยิ่งได้การ์ดเยอะนั่นเองนะครับซึ่งการ์ดนะครับผมเวลามันได้แล้วเนี่ยมันจะเด้งเข้ากระเป๋าเราเลยตรงหัวข้อการ์ดตรงกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับซึ่งสังเกตดีๆนะครับผมการ์ดเนี่ยมันมีแบบว่าเต็มด้วยนะครับเราต้องมานั่งเคลียร์นะครับผมเพื่อไม่ให้การ์ดเต็มเพื่อรองรับการ์ดใหม่ๆที่มันจะ drop เข้ามานะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องนั่งเคลียร์การ์ดเรื่อยๆนะครับผมซึ่งล่าสุดที่ผมลองลงเนี่ยมันตันที่20ใบเพราะงั้นเนี่ยผมก็ต้องมานั่งเคลียร์เรื่อยๆเคลียร์เรื่อยๆเคลียร์เรื่อยๆมันค่อนข้างจะยุ่งยากอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ก็ต้องทำเพราะว่าอยากได้การ์ดที่มันดีๆนะครับผมประมาณนี้นะครับมันก็จะมีเวลานับนะครับผมรู้สึกว่าครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่ามันก็จะมีมอนให้เราเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะครับสามารถลงได้หลายคนนะครับก็คือ1คนเปิดการ์ดเนี่ยแล้วทุกคนที่เหลือในเซิร์ฟเนี่ยก็สามารถเข้าไปตีได้แล้วก็ drop การ์ดได้เช่นกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นดันที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเอาตี้มาจะค่อนข้างคุ้มนะครับผมเพราะว่าช่วยกันตีได้นะครับผมแล้วก็สลับกันเปิดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่ drop มานะครับผมนั่นก็คือการ์ดตามที่ชื่อดันมันบอกเลยก็คือดันการ์ดนะครับซึ่งการ์ดเนี่ยมันทำงานยังไงเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งการ์ดแต่ละอันนะครับผมก็จะบอกตรงขวาบนไว้นะว่าการ์ดเนี่ยมันช่วยเรื่องของอะไรนะครับอันนี้ก็คือเย็นนะครับผมเย็นมันบอกว่าเพิ่มเย็นนะครับผมที่ได้รับมา 10% นะครับแล้วสังเกตตรงซ้ายล่างนะครับผมมันจะเขียนว่าทีมอยู่นะครับถ้ามันเขียนว่าทีมเนี่ยหมายความว่าการ์ด1ใบเวลาใส่ให้1ตัวละครเนี่ยจะมีผลทั้งทีมนั่นเองนะครับในทางกลับกันนะครับผมถ้าการ์ดใบนั้นเนี่ยเขียนว่าโซโล่ด้านซ้ายล่างเนี่ยมันก็จะหมายความว่าการ์ดใบนั้นเนี่ยครับผมจะเพิ่ม damage ให้กับตัวละครที่ใส่แค่ตัวเดียวนะครับยกตัวอย่างนะครับผมถ้าทรงตัวเนี่ยผมใส่การ์ดที่เป็นเย็นเนี่ยเท่ากับว่าทั้งทีมที่ผมใส่อยู่เนี่ยการ์ดจะมีผลทั้งหมดเลยนะครับผมก็คือเพิ่มเย็นโดยตรงเป็น 10% นะครับแต่ทางกลับกันนะครับผมถ้าผมเอาการ์ดออกแล้วใส่เป็นการ์ด damage สุคุนะเนี่ยมันก็จะเพิ่มแค่ตัวละครที่ผมใส่การ์ดไปแค่ตัวเดียวนะครับตัวอื่นก็ยังเท่าเดิมประมาณนี้นะครับผมในตอนนี้ในอัปเดต2นี่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีการ์ดเย็นการ์ด damage แล้วก็การ์ด ultimate นะครับก็ตามตัวเลยนะครับผมเย็นเนี่ยคือเพิ่มเย็นที่ได้รับนะครับ damage ก็คือเพิ่ม damage แต่ละตัวนะครับผมส่วน ultimate เนี่ยก็คือเพิ่ม damage ulti นะครับผมของตัวนั้นๆที่ใส่ไปนะครับซึ่งมันก็มีขั้นของมันด้วยนะครับผมก็จะสังเกตตรงขวาล่างนะจะมีขีดบอกอยู่นะว่าเป็นขั้น1ขั้น2ขั้น3อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันสูงสุดที่ขั้นไหนแต่รู้สึกว่าที่คุยกันใน Discord ก็จะตันที่ขั้น3หรือ4นี่แหละนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องลองลงกันดูนะครับ แล้วก็1ตัวละครในตอนนี้นะครับผมสามารถใส่การ์ดได้เนี่ย1ใบนะครับแต่สังเกตว่ามันมีสล็อตอีก2สล็อตอาจจะต้องแบบว่านำไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่น Evo เช่นแบบว่าเอาไป Awake อะไรสักอย่างหนึ่งในอัปเดตต่อไปแล้วกันนะครับผมคิดว่าอาจจะมีผลตรงนี้ก็คือใส่การ์ดเพิ่มได้อันนี้ก็ต้องรอติดตามเกมอัปเดตต่อไปนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz0k ด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครแบบว่าไม่มีเพื่อนเล่นเกมนี้หาเพื่อนเล่นก็สามารถเข้า Discord gaz0k มาหาเพื่อนเล่นได้นะครับผมก็รู้สึกว่าก็มีคนเข้ามาหาเพื่อนเล่นอยู่นะครับเพราะงั้นก็มาหาตี้กันได้ใน Discord gaz0k เลยนะครับโอเคงั้นเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย